ทักทายสวัสดีกันยามเช้าค่ะเช้านี้ก็มาเฮ็ดงานนะคะ ก็ได้กาแฟแก้วหนึงค่ะ กาแฟแล้วก็ ขนมปังนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เบนจะเอารถนะคะ ไปปะยางกันก่อนนะคะไม่รู้ไปเหยียบยางมาค่ะ ตัวแม่นะคะยางรั่วค่ะเส้นที่ว่าไปเปลี่ยนยางรอบนั่นแหละค่ะ มัน สิออกเดินทางกันเลยนะคะ ตั้งหลัก เวลาถอยหลังมันก็สิเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาจังซี่ล่ะค่ะว่า มันพ้นบ่นะคะข้างหลังมีรถมีหยังบ่ด้านข้างนะคะมีรถเราก็ต้องระวังแต่จริงๆก็คือโดยปกติถ้าเราถอยอยู่หน้างานมันก็จะมีคนโบกนะคะอันนี้เราถอยแบบว่าเราอยู่หม้องจอดนะคะมันบ่มีผู้ใดมาโบกให้เราอยู่แล้วค่ะ ห่างอยู่พู้น กำลังสิออก ได้เวลาเดินทางค่ะ เอารถไปปะยางกัน
พอเราข้ามสะพานไปเนาะค่ะเราก็สิฮอดร้านปะยางค่ะทุกคน อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะเราก็สิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหม้องนี้เลยจ้าเลี้ยวเข้าไปเลยอุ๊ยบังเอิญว่ามีคิวแค่คันเดียวค่ะมื้อนี้รถโล่งนะคะเราเป็นคิวที่สองแจ๋วเลยนะคะอย่างงี้พนักงานรุมเราแน่นอนเลยนะคะอันนี้ก็สิเลี้ยวเข้าไปในร้านปะยางเลยค่ะเลี้ยวเข้าไปเลย
หน่อยมันมีล้อไหนเส้นเนี้ย มันไม่รู้ว่ามันซึมหรือมันรั่ว ลองดูก่อน
พอแต่เราบอกพนักงานนะคะพนักงานก็ฟ้าวเฮ็ดให้เลยค่ะจัดการให้เรียบร้อยเข็นแม่แรงมาเอาล้อยกขึ้นนะคะแล้วก็ มีอย่างที่เห็นเลยค่ะก็คือว่าคันน็อตออกฟ้าวมาออกมาเลยค่ะจวดๆกันเลยทีมงานก็เลย นะคะเฮ็ดกันขยันขันแข็งกันขนาดพนักงานร้านนี้ทำเร็วแล้วก็รวดเร็วนะคะ จริงๆพนักงานเยอะด้วยนะคะมาวันนั้นคิวที่5ก็สุดยอดนะคะมาวันนี้เป็นคันที่2ก็สบายหน่อยค่ะโล่งๆนะคะ ถอดยางเสร็จแล้วนะคะเราก็สิไปเบิ่งกันค่ะว่ามันเป็นอิหยังน้อคือรั่วนะคะนี่เลยค่ะต้นสายปลายเหตุนะคะนอกจากว่ามันสิเป็นตัวนี้เลยนะคะ น็อตขันนะคะน็อตขันไอ้ เขาเอิ้นว่าน็อตขันสอนนะคะน็อตขันไอ้สอนที่ว่ายางลมเรานี่ล่ะมันมีน็อตตัวนี้นำเดะค่ะทุกคนหกล้อข้อยก็เคยเป็นค่ะอันนี้มันหลวมนะคะลมรั่วออกเลยค่ะมันบ่แน่นนะคะทุกคนที่ขับรถบรรทุกจะต้องสังเกตกันแหน่เด้อจ้าเวลาเราบ่ได้ถอดล้อนะคะถ้ายางเราบ่ได้เหยียบหยังให้ไปเบิ่งอันนี้พร้อมเด้อค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันเป็นเพราะน็อตขันตัวนี้นะคะ เฮาจะได้บ่ต้องเสียเงิน 100 บาทหรือ 200 บาท ในการถอดล้อออกมาเบิ่งเนาะค่ะทุกคน นี่ล่ะค่ะ ระวังกันไว้ให้ดีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ลมเฮาหายคือกันนะคะ มื้อนี้ก็เสียค่าเสียหายไปเลยค่ะ 100 บาทนะคะ เสียค่าเสียหายไป 100 บาทนะคะ ในการถอดล้อเข้าถอดล้อออกธรรมดานี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ เฮาอาศัยแฮงเพิ่น เฮาก็ต้องมาเสียเงินแบบนี้ แต่ก็ไคกว่าเฮาเสียแผลละ 500 บาทนะคะทุกคน นี่ล่ะ ขับรถก็ต้องระมัดระวังกันทุกอย่างนะคะ เพื่อความสบายกระเป๋าเฮานี่ล่ะทุกคน บัดนี้เฮาเฮ็ดยางเฮ็ดหยังเสร็จเรียบร้อย เฮาก็สิไปทำงานกันเลยค่ะทุกคน รอบนี้ก็ใช้จ่ายไปทั้งเบิด 100 บาทค่ะทุกคน ยังดี ยังดี บ่ได้เสีย 500 บาทต่อเส้นนะคะ นึกว่าสิได้ปะยางแล้วค่ะ 100 ก็ถือว่าเสียแล้วค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้านี่ได้เสียเงิน 100 แล้ว โอ้ย จะแม่นหยังเนาะค่ะ ยังบ่ทันละได้เฮ็ดงาน ยังบ่ทันละได้เงินอยู่ เสียเงินกันก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ปะเสร็จเรียบร้อย ก็สิเดินทางไปเฮ็ดงานต่อค่ะพี่น้อง